ในนามของพระศาสนาจักรคาทอลิก ข้าพเจ้ามีความยินดีต้อนรับพลพฤกษ์ดวงตาเพชรและเทเรซาเบญจลักษ์ตั้งสัจธรรม ท่านทั้งสองที่มายังวิหารของพระเจ้า ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ขอพระสถานของพระองค์ช่วยให้ท่านทั้งสองได้เจริญชีวิตในความรักต่อกันเพื่อเป็นประจักษ์พยานยืนยันถึงพระองค์ด้วยกายวาจาใจ
I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time.
บัดนี้ขอเชิญท่านทั้งสองบิดามารดา
Darling, just kiss me slow.
พยานในพิธีและทุกท่าน
Your heart is all I own,
เข้าร่วม
and in your eyes you're holding mine.
พิธีสมรสในวิหารของพระเจ้า
Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman
ข้าแต่พระเจ้าโปรดอำนวยพร แก่คู่บ่าวสาว
stronger than anyone I know.
นี้ ขอให้ชีวิตของเขาทั้งสอง ดำเนินไปในความเคารพรักต่อพระองค์
She shares my dreams. I hope that someday
และในความรักต่อกัน ตลอดไป
I'll share her
ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all
อให้ท่านจับมือขวาของกันและกัน
Be alright.
และแสดงความสมัครใจต่อหน้าพระเจ้า และพระศาสนาจักรของพระองค์
ข้าพเจ้า พลพฤทธิ์ ดวงตาเพชร ขอรับคุณเทเรซา เบญจลักษ์ ตั้งสัจธรรม เป็นภรรยา และขอสัญญาว่าจะถือซื่อสัตย์ต่อคุณ ทั้งในยามสุขและยามทุกข์ ทั้งในเวลาป่วยและเวลาสบาย เพื่อรักและยกย่องให้เกียรติคุณจนกว่าชีวิตจะหาไม่
ข้าพเจ้า เทเรซา เบญจลักษณ์ ตั้งสัจธรรม ขอรับคุณพลพฤทธิ์ ดวงตาเพชร เป็นสามี และขอสัญญาว่าจะถือซื่อสัตย์ต่อคุณ ทั้งในยามสุขและยามทุกข์ ทั้งในเวลาป่วยและเวลาสบาย เพื่อรักและยกย่องให้เกียรติคุณจนกว่าชีวิตจะหาไม่
Darling, you look perfect tonight. No, no, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, or barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. Though I don't deserve this, you look perfect tonight.